ขอบคุณเจ้าภาพเจ้าสถานที่ให้ความรักความเมตตา
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องรจนาลำเพลิน Official ค่ะ
บอกภาษาคนใส่กันอยู่เนาะ โอ้ หมุนหมุนนี่พี่บ่
คน
โอ้
โอ้ยเกี่ยว
คนได้เห็นคนได้คุยกันเลยว่าเนี่ย
จ้า
โอ้ไปรายการอันมาลาเมดอนเบิดมือ เออ
ผมตั้งรู้เรื่องอยู่ ก็มันมีทางรู้เรื่องบ่นะ ไม่ตายตาม
มาแรงกินบางแรงกินของกับหยัง บางแรงกินของกับหยังมาแรง
ไปทางหนาไปทางหนานี่ ไม่ครับ
รอไหม หัวหน้าเพิ่นรับไหมล่ะ
ซอยจั่วบ่
ใส่จุ
กินได้คือไอ้บ่ ไอ้เย็นเย็น บอกพ่อแม่รักไอ้
หัวหน้าน้อยเพิ่นรับว่าถามหัวหน้าน้อยเพิ่นรอดน่ะ
บอกเป็นรักไอ้ เฮ้ยหนูให้พ่อบอกดีกว่า พ่อรักบ่ รับจ้ารับรับรับ
เออดี
เศร้ายานแล้ว
แท็กทีมกันแล้วเจ้าญาตินะว่าเนี่ย
หักเขียวแล้ว
ยิ้มบ้างจ้ะ โอ๊ย มากหลาย ยิ้มยิ้มยิ้ม เอายิ้มดิยิ้มให้เห็นดิ ยิ้มยิ้มเห็นแถวจ้ะ ยิ้มเห็นแถวจังได มาสั่งอยากแต่ยิ้มเห็นแถว
เพิ่นยังบ่ฮู้เด้สิว่าหยังอะน่ะ
ยิ้มบ้างจ้ะ
สิอายเพิ่นแล้วบ่
ไอ้แคนดี้ แอนดี้ แอนดี้ ผีกองก้อย แอนดี้ผีกองก้อย แอนดี้ผีกองก้อย ไปจ้ะไปจ้ะ จ้า โอ้ย
มาดีมาดีมาดีคุยกันอยู่ดิ
ทางนี้ลงทางนี้ล่ะ
พรุ่งนี้พ่อจะไปกทมแล้ว
เอา
ไปขึ้นเงินรางวัลที่หนึ่ง
ว้า
ถูกรางวัลที่หนึ่ง อีก 3 นาที
เพลงศรีสะเกษเพชรบ้านแพงพี่น้องม่วนม่วน
ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไมตรี ขอบคุณคณะท่านเจ้าภาพ ขอบคุณที่ให้ความรักความไว้วางใจกับพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพง เดินทางมาเปิดทำการแสดง ขอบคุณทุกความรักความอบอุ่นรอยยิ้มเสียงปรบมือ
คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ คนเอิ้นน้องว่านางไอ อ้ายก็ได้ฉายาผาแดง
มีแววมีแวว
มีแววมีแวว
เดี๋ยวไปมิกเสียงบนเวทีเลย
มีแววว่าจะได้ชกมวย
สวัสดีจ้า
เอาประโยชน์มาไปนี่
หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง
มาแล้ว
แล้วเราเบียก
มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า
แล้วแล้ว
มันจะตั้ง
หลาขอเว้าเรื่องราวของหลาจักหน่อยเด้อจ้า
ไป แล้วสิย่างนำก้น
แต่กี้หลาเป็นเด็กน้อยหลาก็หาเลี้ยงวัว
ฟังเซ็นเซอร์อุ๋งอิ๋ง
รดสวน ช่วยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดซาน เฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย หลังเลิกเรียนหลาก็ไปหาร้องเพลงตามตลาดนัดจ้ะ ที่บ่รู้ว่าอนาคตหลาสิเติบโตใหญ่ไปเป็นหยัง หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายหลายคนจ้า อยากจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ใหญ่ และแล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ พ่อโจเลยถามหนูว่าอีหล่าร้องลำเป็นบ่ หนูก็เลยตอบพ่อไปว่าบ่เก่งปานใดดอกจ้า แต่หนูก็สู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว พ่อโจ พ่อหัวหน้าวงเพิ่นเลยตอบรับหนูให้หนูไปหาอยู่หลังเวที
สุดก็ตะมุตะมิแท้แม่
หนูกับแม่เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน เทสเสียงบนเวทีอีก จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้
พี่น้องอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องรจนาลำเพลิน Official ด้วยค่ะเด้อมื้อนี้
หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนเด้อจ้า
มื้อนี้แสดงอยู่บ้าน
ที่สู้มานำหล้าบ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ช่าง
หนอง กอย ตำบล
พ่อพ่อแม่แม่ FC ก็คอยเป็นกำลังใจ
แดงใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ
คอยเชียร์คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอดแล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้า
มื้ออื่นพ้อกันอยู
บ่ว่าห่ล้าสิเป็นจั่งใด
อำเภอหนอง
ขอบคุณหลายหลายจ้า
เรือ ขอนแก่นค่ะ
ลาเลยไปสีดนานาลาเลยอยู่
จากศิลปินรากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง มุ่งสู่2รางวัลระดับประเทศ จากคมชัดลึกอวอร์ดลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยมขวัญใจมหาชน และรางวัลดาวรุ่ง ลูก ยอดเยี่ยมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
เด็กตาดำดำกอดวุฒิป.3จบกศนภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงทำแค่บุญป.3ยังนำเสียงใจที่ มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุดเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลัง
พี่น้องฝากคลิปนี้เพียงส่ำนี้ค่ะ
เหมือนฟ้า บันดาล
พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้
ผ่าน
อ
เบา